ประมวลภาพบางส่วนในพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันพฤหัสที่ 13 ตุลาคม 2565 ซึ่งในวันนี้นะคะตามหมายกำหนดการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา จากพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิตไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งในวันนี้นะคะก็มีประชาชนนะคะไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรอรับเสด็จกันอย่างมากมายนะคะก็เป็นภาพ ที่สวยงามและเป็นอีกวันแห่งความปลื้มปิติที่ประชาชนชาวไทยได้น้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งรูปปั้นของพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนั้นได้หันพระพักตร์ไปทางพระตำหนักสวนจิตรลดาถนนศรีอยุธยาทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หล่อด้วยโลหะสำริดมีความสูงถึง 7 เมตร 41 เซนติเมตรหรือขนาด 4 เท่าของพระองค์จริงส่วนแท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์นั้นเป็นผังแปดเหลี่ยมตามคติพระที่นั่ง อัฐิอุทุมพรราชอาสน์อันเป็นสัญลักษณ์เบื้องแรกแห่งการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั่นเอง